นี่ก็คือว่าทำไมถึงต้องเล่าหรือว่าเพราะว่าคนทั่วไปไม่มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนพวกนี้บ่อย ฉันบอกให้ตอนนั้นฉันเหมือนกับว่าโดนบังคับอะไรหรืออะไรไม่รู้ว่าช่างมันเถอะฉันไม่เข้าใจพวกนี้ดี ฉันก็จะไม่อธิบายแต่ให้รู้ว่ามีจริงค่ะ ก็ที่ต้องก็คืออธิบายคำของกษัตริย์นะคะ พระบาทคือเต็มเป็นพระต้องเคยอดีตต้องเคยเป็นพระมาก่อน คือจะเคยบวชเคยเรียนอันนี้คือการสะสมก็คือการกรรมฐานอะไรนั่นน่ะ คือเป็นพระมาก่อน เคยที่จะไม่รู้มาก่อน เคยที่พระคือคนที่เหมือนกับว่าต้องการที่เหมือนกับว่าอยู่อย่างสงบไม่ใช่มาแบบว่าออกทีวีอะไรแบบนี้ให้ในหลวงเขาได้ยินเสียง และทุเรศนะคะและมี <coughs> ด่ากูปะเนี่ย <laughs> สงสัย เดี๋ยวเราก็มีเรื่องอันนี้ พระบาทสภาแล้วคือเป็นพระต้องอดีตต้องเคยเป็นพระและเต็มบาทเพราะต้องเคยบ้ามาทุกคนนะคะ เพราะว่าจะไม่รู้ตัวเองต้องสำนึกได้ แล้วพอเวลาแบบว่าเราจิตสลับอะเราจะเอาสันดานของคนอื่นมาแล้วอีพวกสยามมันคือสันดานไม่ดีเขาจะบ้า แล้ว คือแบบว่าถ้าแต่ตอนฉันสลับเพื่อนฉันนะที่พานี้อะไรแบบเนี้ยคือเพื่อนฉันเป็นเด็กทำงานเนี่ยทำมาหากินแบบสุจริตเราจะรู้สึกแบบสำนึกตัวเองยิ่งเราพบเพื่อนที่ไม่มีตังค์เราจะยิ่งแบบว่าเหมือนสำนึกอยู่ตลอดเนี่ยอย่าไปพบเพื่อนที่เอาสังคมมาก ไม่ใช่จัดงานกาล่าดินเนอร์อะไรแบบเนี้ยให้แบบว่าแต่งตัวมีหน้ากงหน้ากากมันก็ทุเรศไปไง หลายอย่างคือทำไมไม่ทำอะไรที่มันแบบว่ามีความคิดมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย คือมึงจะสอนให้เด็กดีแต่ทำตัวมีตังค์อวดกันทำไม แต่ส่วนมากคุณโลกคุณมีตังค์มึงต้องสอนให้มันติดดินบ้าง มึงไปดูพระจอมเกล้าบ้างอันนี้คือเรื่องดีของพระจอมเกล้าเลยนะ คือไม่ทำอะไรเวอร์เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเด็กช่างนะไง คือเหนื่อยร้อนเนี่ยเข้าใจไง ทีนี้การไฟฟ้าก็มีหลังเกษียณไง <laughs> มึงก็ไม่สำคัญเลยหรอกจริงๆมันต้องเดินตรวจบ้างไง <laughs> เข้าใจบ้าง เดี๋ยวจะเล่าเรื่องอะไร อ๋อโรงพยาบาลพอเวลาไปชั่งน้ำหนักบัตรคิวอะไรเงี้ยก็หยอดตู้อะไรเงี้ยแต่คือมีแอร์นะเย็นสบายอยู่ <laughs> ไม่คือหมอเหมือนกับว่าหมอเขาเหมือนกับไม่เข้าใจแกต้องบันทึกลงไปใหม่นะว่า ถ้าคนมาแบบว่าอดีตเคยปกติแกต้องดูว่ามีเรื่องสะเทือนใจอะไรทำไมถึงได้ยินฉันไม่มีเรื่องสะเทือนใจอะไรเลยนะคนที่เป็นพวกเนี้ยบางคนถือตุ๊กตามาเลยนะมีจริงถือตุ๊กตามาแต่เขาจะไม่พูดเหมือนหนังอะแบบจะนั่งเฉยๆแล้วแบบฉันก็มองไม่ได้คุยเพราะตอนนั้นฉันก็แย่หูฉันก็ดังหมอไม่ช่วยอะไรนอกจากให้กินยากดกดกดไม่ให้ฉันได้ยินทรมานมากทรมานแบบชีวิตนี้ไม่มีใครแบบไม่มีใครเข้าใจเลยทรมาน เพราะฉะนั้นแล้วถ้ากูพูดแล้วไม่ทำกูจะหงุดหงิดบรรลัยเลยเข้าใจปะส่วนใหญ่จะพูดหลังจากทำแล้วไง แต่บางอย่างว่ายังไม่ได้ทำอย่างเงี้ยเขาจะไปแล้ว <laughs> เช่นหลักสูตรพันนึงเปลี่ยนให้ไวเลย เปลี่ยนแบบว่าให้ได้ใช้สอนลูกสอนหลานได้ไงบางอย่าง <laughs> เดี๋ยวอัพโหลดไม่ติด <laughs> มีคนดูในหลวงเล่นคอมนะ ให้รู้ไว้ว่าถ้าจะลงอะไรเงี้ยพอเวลาออกอะไรเงี้ยให้ออกคอมพิวเตอร์ด้วยเพราะเด็กรุ่นใหม่จะได้รู้ว่าแกทำงานจริงคอมพิวเตอร์ยาเสพติดลงแม่งเลยลงให้เยอะๆเว็บบอร์ดอะ เว็บบอร์ดอะไรเลยลงให้เยอะๆเน็ตอะเว็บไหนที่แบบว่าดังๆเข้าไปลงเลยผลงานแกลงให้เยอะคนจะได้รู้ว่าแกทำงาน ไม่ใช่แดกเงินเขาจะมา